นี่นะคะทุกคนเฮงๆรวยๆค่ะ มาจ้ามา
ป้าดาวไปทุกบ้านแหละ
วันนี้รวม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 พลคนไหว้ตรุษจีน มาจ้าทุกคนเนี่ยนะคะ ทุกบ้านจะไหว้กันทุกบ้านเลยค่ะปีนี้ เฮงๆรวยๆนะคะ นี่นะคะ วันนี้พามาชมของไหว้กันนะคะ ทุกคนทุกบ้านเขาจะไหว้กันนะคะ วันนี้ จ้า จ้า
วันนี้ยังไม่แห้ง
งวดนี่ นะ
ว่าไปตามหวยวะ
บอก
ใช่เหรอ ให้ไปตามหวยเหรอ
นี่นะคะอ๋อลุงวิกำลังจะไหว้นะคะ เขาไม่ได้ไหว้ร้ายปานนี้ลุงปิ่น
ไปข้อข้างเมียหรอมันเศรษฐกิจมันนั่นยัง
เศรษฐกิจบ่ดีเนาะ ไหว้พอเจ้าที่ได้กินนะคะ ทุกคนปีนี้
รวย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 
รวยรวยรวยลุงวิบอกรวยรวยด้วยกันค่ะ
ใช่ไหว้ ได้ เอาลูกลุงยศลงด้วยดิ
อันนี้บ้านลุงยุทธค่ะ
เท่เท่เท่
บ้านลุงยุทธนะคะ นะคะลุงยุทธ
อ่าเท่เท่ดูดิ
ไปต่อเลยค่ะ เดี๋ยวแม่จะไปเอา ไปตัดใบตองมาแม่หน่อย นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศบ้านเจนิดนะคะ ทุกคน อยู่ที่ขวัญนั่นค่ะ อาจารย์ขวัญนะคะ อาจารย์ขวัญ นู่นค่ะ เจ้าของบ้าน สวยเลยค่ะวันนี้
สวยทุกวันจ้า
อ่า สวยทุกวันเจนิดบอก
นี่เขตเหรอ เจ้าที่เจ้าที่เจ้าที่ชอบนี่
โอ้อันนี้อีหยังอ่ะเจ๊ อะไรเนาะ
เดี๋ยวจะเมาล่มในถังเลย
อีหยังวะ